วัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki นะครับ ก็วันนี้นะครับมี sneak ใหม่มานะสำหรับ Anime RangersX นะครับเราก็จะมาดู sneak ใหม่ไปพร้อมกันนะครับ ผมก็ มันมาตั้งแต่อะไรเนี่ยเกือบ4โมงนะมาตั้งแต่3โมงเกือบ4โมงอันนี้6โมงกว่าและ6โมงครึ่งผมเพิ่งจะมาดูนะ ยังไม่ได้เห็นเลย ก็เดี๋ยวมาดูไปนะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ แล้วก็มาคาดเดากันว่า มันจะเป็นในแบบไหนอะไรยังไงนะ อ่ะ สิThe Society ก็เรื่องบีดนะ เหมือนที่เขาปล่อยภาพออกมาเลยนะ มันก็เป็น Society นะ ก็มาดูนะว่ามีตัวอะไรบ้าง ตอนแรกรู้แล้วแหละว่ามีบีด อุราฮาระนะ เฮ้ย skill ดูจะกว้างอยู่นะ อุราฮาระ
ようこそ私のソウルソサエティへ。
โอ้ ไอเซนนะ ไม่มาไม่ได้ ตัวยอดฮิต ต้องมาอยู่แล้วนะ ใครๆก็ชอบ อันนี้จูฮาบักเหรอ น่าจะเป็นจูฮาบักนะทุกคน เหมือนจะเป็นจูฮาบักนะ ผมไม่แน่ใจ
挽回。
ชินจิ
逆島横島八方塞がり。
บังไคด้วยโคตรเท่เลย ทำชินจิมันดูเท่จังวะ เราทำมาไอ้นี่เป็นเนี่ย ชินจิเป็นตัวโหดแผ่นนี้ป่ะเนี่ย ใน trailer ชินจิดูดีมากเลย เออฮาคาริมาไง ฮาคาริมาอยู่ในโซเซตี้แล้ว แล้วเพลงเป็นเพลงธีมที่เขาฮิตกันด้วยนะ
In other words, in the 4 minutes and 11 seconds following a jackpot, Hakari is effectively immortal.
อันนี้ mechanic ฮาคาริชัวร์เลยทุกคน อมตะ ไม่รู้ว่าอมตะกี่วินะ มันคงไม่อมตะ4นาทีแบบ มัน <laughs> คงไม่อมตะ4นาทีแบบใน เหมือนในเรื่องหรอกมั้งใช่ไหม4นาทีมันจะเวอร์ไปนะ หรือแบบ mechanic ฮาคาริมันอาจจะเป็นแบบ เป็นสุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูตั้งแต่ตัวแรกกันนะ ตั้งแต่ตัวแรกก็อุราฮาระนะ อุราฮาระผมว่า skill มันอาจจะแบบ mechanic อะไรมันอาจจะเกี่ยวกับแบบ การ stun ไหมแบบการควบคุมอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ CC การ stun การควบคุมอย่างเงี้ย เพราะว่า แต่ละตัวที่เขาเอามานะ ผมมองนะว่าแบบ อุราฮาระอย่างเงี้ย อย่างบางไคมันก็เกี่ยวกับควบคุมใช่ไหม แล้วชินจิ ถึงชินจิอ๋อ ต่อไปไอเซนอะ
私のソウルソサエティへ。
ไอเซนอย่างเงี้ย ชิไคอะ ซูเกสึมันก็แบบ มันก็เป็นแบบหลอกลวงนะ มันก็แบบ สร้างภาพ อะไรอย่างนี้ มันก็ดูแบบเกี่ยวกับพวกประสาทอะ เล่นกับจิตวิทยา เล่นเกี่ยวกับการควบคุมนะ ควบคุมระบบสัมผัสอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ต่อไปเป็นตัวบั๊กอันนี้ คือบั๊กอาจจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องเวลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
挽回。坂島横島八方攻め。
นี่ ชินจิก็เหมือนกันนะก็เล่นเกี่ยวกับพวกแบบ ระบบประสาทภาพหลอนควบคุมอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่เขาเอามามันแนวแนวนี้นะ หรืออาจจะแค่เอามาเพราะแบบ เอามาเพราะมันเป็นตัวยอดฮิตเฉยๆก็ได้นะ พวกนั้นอาจจะเป็นตัวยอดฮิตเฉยๆแล้วก็ แต่ชินจินี่ผมไม่รู้นะว่ามีคนชอบเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ก็เขาก็เอามานะ แล้วมันแบบ มันดูเหมือนเป็นเล่นเกี่ยวกับพวก ประสาทสัมผัสหมดเลยนะ แล้วก็ฮาคาริไม่รู้มาไงเหมือนกัน แต่
In other words, in the 4 minutes and 11 seconds
เนี่ยก็ถ้าตามในเรื่องนะฮาคาริถ้าเกิดมันได้แจ็คพอตอ่ะ มันก็จะแบบ เป็นอมตะ4นาที11วินะทุกคน ถ้าเอาตามในเรื่องเลยเนี่ย แต่ว่า
following a jackpot,
มัน
Hakari is effectively immortal.
อ่ะเนี่ยมันก็บอกชัดเจนเลยนะว่าแบบ ฮาคาริเนี่ยมันจะต้องมีอมตะแน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าเงื่อนไขเนี่ยในการเป็นอมตะของเกมนี้นะเขาจะทำมายังไงนะทุกคน แล้วก็จะเป็นอมตะนานขนาดไหนเราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะ แต่คงไม่ทำมา4นาทีหรอกมั้ง ไม่งั้นมันจะโกงเกินไป หรือถ้าเกิดทำอมตะมา4นาทีนี่คือมันจะต้องเงื่อนไขมันจะต้องยากมากๆ อาจจะแบบ มี skill มาให้กดสุ่มแจ็คคือจนกว่าจะได้แจ็คพอตหรือเปล่า แล้วมันออกยากอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็อาจจะปรับสเกลบอสให้แบบไปเว่อร์ๆเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูกันไปนะทุกคน แต่มันคงไม่ขนาด4นาทีหรอกผมว่า มันก็ประมาณนี้นะทุกคน นะ ตัวอย่างใหม่ก็อัปเดตวันนี้นะครับ ตอน4ทุ่มนะ Anime Ranger นะครับ อัปเดตวันนี้4ทุ่มก็รอดูกันไปนะครับ แล้วเดี๋ยว ตอน1ทุ่ม All Star ก็อัปเดตอีกนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็มา react แล้วก็คาดเดากันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เกมอัปเดตหลายเกมเลยนะ เดี๋ยวผมมาหาตัวมารีวิวมาทำคอนเทนต์มา บอกวิธีใช้อะไรกันไปนะ อัปเดตกันอีกทีนะครับ เอาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ